ตามล่าหาผึ้งกันนะคะ ดูหนทางซะก่อน มันมาก โอ้โห
โหดมันฮา
ถ้าไม่ใจก็โอ้ย มาไม่ได้นะเนี่ย เอ้ย เสียว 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 ดูดูหนทาง กว่าจะได้ผึ้งแต่ละรัง ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เข้าป่าลึกเลย ดูหนทาง วิบากมาก ต้องมาด้วยมอเตอร์ไซค์ค่ะ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้องเป็นโฟร์วินเลย ดูดูทางเข้าหาผึ้งกัน
ดอยลูกนี่เดี๋ยวจะได้เดินนะเอารถขึ้นไปก็
ฮะ
คนจะเอาเปิ้ไป เดี๋ยวขี่ขึ้นไปก็
เปิ้ลจะเดินไปนะ โอเคจอดตรงนี้ก่อน
มันจะเดินไป ไปขี่ไปก็
นี่นี่ดูที่ดูทีมงาน โอ้โห สุดยอด สุดยอด <laughs> ไปค่ะไม่ไหว เดิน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  ไปเลยไปจะเดินไป
ทางยาก
ตามล่าหาฮันนี่ที่รักกัน อย่าไป อย่าไป ดูดูหนทาง เซียนค่ะ เซียนขึ้นผึ้ง สายตานี่แหลมคมมาก เห็นต้นไม้ไม่ได้ เห็นต้นไม้เห็นผึ้งเลย ความสามารถของเขาเนาะ ดูหนทาง ทางเดินของแต่ละคน กว่าเขาจะหาผึ้งได้ เพื่อมาให้พวกเราได้กินของดี ดูดูหนทาง อ้าวอ้าวอ้าวอย่าไป อย่าไป อย่าไป มันมาก มันมากงานนี้ สองคนนี้เป็นแบบเอ่อ มือฉมังในการขึ้นผึ้งเลยนะคะ ป่าลึกเลย ดูหนทาง ระยะทางไกลมากในป่า โอเคค่ะ เดี๋ยว ให้ดูหนทางแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว เจอผึ้งแล้ว จะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะ